แม่จ๋า ณ ห้องพักแห่งหนึ่ง เด็กหญิงและเด็กชาย สองพี่น้องนั่งเล่นอยู่ด้วยกัน รอเวลาให้แม่เลิกงาน และกลับมาบ้าน และแล้ว แม่ของทั้งคู่ ก็กลับมาถึงบ้าน แม่ทำอาหารให้ลูกๆทาน เหมือนเช่นทุกๆวัน เด็กทั้งสองทานข้าวฝีมือแม่อย่างเอร็ดอร่อย สามคนแม่ลูกกอดกัน แม่บอกให้ลูกๆเป็นเด็กดีนะ และให้เชื่อฟังคุณยาย เสียงเคาะประตูดังขึ้นมา แม่บอกให้เด็กๆเดินไปเปิดประตู คนที่มาเยือน คือคุณยายของพวกเด็กๆนั่นเอง ยายบอกกับพวกเขาว่า แม่ของพวกหนูเสียชีวิตแล้วนะ เพราะถูกรถชน เด็กๆตกใจมาก เมื่อกี้แม่ยังอยู่กับพวกหนูอยู่เลย แต่ตอนนี้แม่หายไปไหนแล้ว เด็กน้อยทั้งสอง ร้องไห้ ยายก็กอดปลอบใจ ทั้งคู่ได้ย้ายไปอยู่กับยาย แต่ทุกคนก็ยังเศร้าโศกเสียใจ วันหนึ่ง ขณะที่เด็กหญิงกำลังเดินกลับบ้านเพียงลำพัง มีชายชั่วร้ายคนหนึ่งเดินตามเด็กน้อยมา มันหวังจะทำมิดีมิร้ายกับเธอ เด็กสาวล้มลง และร้องไห้ออกมาอย่างหวาดกลัว แต่ทันใดนั้นเอง ผีแม่ของเด็กสาวก็โผล่ออกมาจากกำแพง และหลอกหลอนชายชั่ว จนมันวิ่งหนีไปอย่างหวาดกลัว ผีแม่จ๋าสวมกอดลูกสาวสุดที่รัก เธอปลอบโยนลูกอย่างอบอุ่นใจ สองพี่น้อง เล่นกันอยู่ที่สวนสาธารณะ อย่างสนุกสนาน โดยมีผีแม่จ๋า คอยเฝ้าดูอยู่ไม่ห่าง